วัตถุประสงค์แรกคือเราอยากให้พ่อแม่ได้พัก แล้วเราค่อยมาตามต่อว่าเราต้องทำไงบ้าง เราต้องการทำให้คนบนโลกนี้ได้ทานเย็นตาโฟเยอะที่สุด
นี่เป็นโอกาสถ้าไม่เคยมีใครทำได้ แล้วถ้าเราเป็นคนแรกที่ทำได้ มันจะเป็นยังไง
ความรู้สึกภูมิใจในตัวเองว่าเราสามารถทำให้คนหนึ่งอิ่มท้องได้อะทำให้เราอยากเป็นเชฟถึงทุกวันนี้
คือเราเป็นคนไทยเนาะเราก็อยากรู้ว่ารากเหง้าวัฒนธรรมของเรามันมีมาอย่างไง
ยินดีกับเฮียด้วยเฮียได้ตังค์5 ล้านนะครับ คือบางทีเราซื้อได้แต่เรายังขายไม่ได้นั่นแปลว่าคุณมาผิดทาง ทางที่ถูกต้องคุณซื้อได้ คุณต้องขายให้ได้